เริ่มมาก็เอา
พระกรุณาธิคุณด้านการเกษตร เกษตรวิทยาเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์บริเวณบ้านกองแหะหมู่ที่สี่ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มีเนื้อที่จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปดำเนินการเป็นคลินิกเกษตรเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริในรูปแบบของศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีชุมชนเป็นศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยพัฒนาการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่รวมทั้งเพื่อการฟื้นฟูและอนุรักษ์สภาพแวดล้อมให้เกิดเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์เป็นแหล่งผลิตอาหารธรรมชาติและมีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยดำเนินการเพาะชำกล้าไม้โตเร็วจำนวน ห้าหมื่น กล้าเพื่อแจกจ่ายให้ราษฎรนำไปปลูกขยายผลใช้ประโยชน์ในชุมชนและครัวเรือน ปลูกป่าไม้ใช้สอยไม้โตเร็วจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่เพื่อให้ราษฎรมีพื้นที่ป่าไว้ใช้ประโยชน์เป็นถ่านฟืนหุงต้มอาหาร และส่งเสริมราษฎรผลิตและใช้เชื้อเพลิงชีวมวลมาใช้สอยในชีวิตประจำวันเกิดการเรียนรู้การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน